สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Pokemon Legends Arceus กันอีกแล้วนะครับผม และวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารับโปเกมอน 2 ตัวนะครับผม นั่นก็คือเจ้า Ponyta Shiny แล้วก็ Vulpix Form Aurora นะครับผม โอเค เพื่อนๆอยากได้กันแล้วหรือเปล่าครับผม ถ้าอยากได้แล้ว เราไปลุยกันเลยครับผม โอเคครับผมเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับผมนั่นก็คือเจ้า Ponyta Shiny นั่นเองนะครับผมซึ่งการที่เพื่อนๆจะสามารถจับเจ้า Ponyta Shiny ตัวนี้ได้นะครับ เพื่อนๆต้องทำการรับ quest ที่ 19 มาก่อนนะครับผม หลังจากที่เพื่อนๆรับ quest ที่ 19 นะครับผม ให้เพื่อนๆนะครับมาคุยกับคุณโยต้านะครับผมคุยกับคนนี้เลย แล้วเขาก็จะให้ location ในการจับเจ้า Ponyta Shiny ของเรามานั่นเอง โอเค เมื่อเรารู้ตำแหน่งของเจ้า Ponyta Shiny แล้ว เราก็ไปจับกันเลย โอเคครับผม โดยเจ้า Ponyta Shiny นะครับ จะอยู่ที่ map แรกของเรานั่นเองนี่ ตาม quest ไปเลยโอเคครับผมนี่ครับผม เจ้า Ponyta Shiny นะครับ จะอยู่ตรงนี้เลย mark จุดแล้วก็บินไปเลยโอเค cutscene นี่แล้วเราก็จะเจอเจ้า Ponyta Shiny โอ้เสียงที่สดใส เสียงที่ทุกคนได้ยินแล้วก็ต้อง เฮ้ย อยู่ตรงไหนวะโอเค ยัดไปเลยครับ เต็มหลังไปเลย ปิง น้องน่าจะจับไม่ยากนะ เพราะว่าน้องเลเวลแค่ 10 กว่าเอง โอเค เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็กลับไปที่หมู่บ้านของเรา เพื่อส่ง quest เราเจอแล้วนะ นี่ฟอร์มกาล่า โอเค เรียบร้อย เพียงแค่นี้นะครับผมเพื่อนๆก็จะได้เจ้า Shiny Ponyta มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อตัวถัดไปเลยนะครับ โอเคครับผมเรามาต่ออันตัวที่2เลยนะครับผมนั่นก็คือเจ้า Vulpix ในร่างของกาล่านั่นเองนะครับผม การที่เพื่อนๆจะจับเจ้า Vulpix ได้นะครับผม เพื่อนๆนะครับต้องทำการรับ quest ที่ 83 มาก่อนนะครับผม Snow White Vulpix in the Snow นะครับผม โอเค เสร็จแล้วนะครับผม เมื่อเพื่อนๆรับ quest มาเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆ warp มาที่ map Alabasta Island นะครับผม แล้วก็ warp มาที่แคมป์แรกเลย โอเค หลังจากนั้นนะครับผม ให้เพื่อนๆคุยกับผู้ชายคนนี้เลย เนี่ยครับผม แล้วเขาก็จะบอกตำแหน่ง ของ Vulpix นะครับผม ทั้ง 5 ตัวมา โอเค นั่นคือสิ่งที่เราต้องตามหานะครับผม โอเค ให้เพื่อนๆพินมาตรงนี้เลย แล้วก็ ไปโหลด โดย quest นะครับผมจะให้เพื่อนๆตามล่าเจ้า Vulpix กลับไปที่แคมป์นะครับผม 5 ตัว ไปหามันเลย ชึบชึบชึบ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย ซึ่งน้องตัวเล็กมากนะครับผม ต้องหาดูดีๆ โอเค ผมเจอแล้ว1ตัว เรียบร้อย โอเค น้องกลับไปที่ Snow Camp แล้ว1ตัว ตัวที่2เรียบร้อย ตัวที่3โอ้ โอ้ <laughs> กลับแคมป์ได้แล้วหนู ตัวที่3เรียบร้อย ตัวที่4 อุ๊ยกดผิด อีกตัวหนึ่ง เขาบอกว่าตัวสุดท้ายหายากเสมอ น้องอยู่ไหนเอ่ย นี่ตัวอยู่นี่ ไปกลับแคมป์ได้แล้ว อากาศมันหนาว โอเค เมื่อเราหา ครบทั้ง5ตัวแล้วใช่ไหมครับ เราก็กลับมาส่ง quest ที่คนเดิม นี่ อู้ โอ้โห น้องๆเพียบเลย ไปส่ง quest เรียบร้อย ปึ๊บ เสร็จแล้วไหนขอดูน้องหน่อย วิ่งเสียงที่คุ้นเคย โอเค โอ้เดี๋ยวไม่สวยไม่สวย โอ้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการตามจับเจ้า Ponyta Shiny แล้วก็เจ้า Vulpix นะครับผมในโหมดกาล่านะครับผมในฟอร์มกาล่าถ้าอย่างนั้นคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย